สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ อาร์ พี เอ็ม สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เป็นวันรี อาร์ พี แล้วก็รีแรงใหม่ด้วยวันแรก อ่า เดี๋ยวเรามาดู อาร์ พี กัน ของรางวัล อันนี้ เลเวลหนึ่งนะครับ มีได้สกาด้วย สกา L แล้วก็ชุด นี่ ส่วนเลเวลสิบจะเป็นหมวก ชื่อหมวกอินเซน แต่ดูเหมือนแมวนะ เลเวลสิบห้าจะเป็นอวตาร อันนี้อีโม อันนี้สำหรับแบบไม่เติมก็ได้นะ อีโมเนี่ย แล้วก็ยี่สิบจะเป็นระเบิดเพลิง แล้วก็ล่ม จิ้งจอกสาว อันนี้เป็นหน้ากากสีดำ อันนี้ไม่เติมก็ได้ ข้างบนไม่เติมก็ได้นะครับ อันนี้เป็นทำฟรีก็ได้ แล้วก็สามสิบจะเป็นสกินเครื่องบินสี แล้วก็อีโม แล้วก็สามสิบห้าจะเป็นสกินปืนยูซี่ อ่า แล้วก็เหมือนเดิม สี่สิบ เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก นี่มาบ่อยมาก เหมือนทางทีมงานเขาจะชอบ เอ็ม สิบหก มั้ง ใส่มาแทบทุกซีซั่น แล้วก็มีอันนี้เป็นชุดแดง เลเวลห้าสิบนะครับ อันนี้จะเลือกได้นะ มีชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายนะครับ เป็นชุดแดง ชุดแลแดง โอเค แล้วก็อันนี้ผมซื้อไว้แล้วนะครับ เป็นผมซื้อแบบ เก้าร้อยหกสิบ ยู ซี ซื้อไว้ก่อนล่วงหน้าเหลือ แปดร้อยเจ็ดสิบ มั้ง ถ้าจำไม่ผิด มันจะมีสองแบบ แล้วก็มีแบบ สามร้อยหกสิบ ยู ซี สามร้อยหกสิบ ยู ซี ถ้าซื้อไว้ก่อนล่วงหน้าก็เหลือ สองร้อยเก้าสิบ ประมาณนั้นมั้งครับ ไม่แน่ใจ อ่า โอเค เดี๋ยวผมกดเปิดเลยนะครับ อันนี้ผมซื้อไว้แบบ เก้าร้อย จะได้ถึงเลเวลสิบสามเลยนะครับ อันนี้เป็นกรอบรูป แล้วก็ตรงนี้ อันนี้เป็นไก่ทองคำนะครับ อันนี้เป็นสุ่มรางวัล อ่า หนึ่งรอบ อาร์ พี จะมีรางวัล สามคน ยังไม่เคยเห็นคนไทยได้เลยนะ แล้วก็สำหรับคนที่ซื้ออันนี้นะ ซื้อแบบ เก้าร้อย แบบ เก้าร้อย ยู ซี ครับ อย่าลืมมารับกล่องนี้ อันนี้พวก อีโม นี้ผมมี อันนี้ยังไม่มี เดี๋ยวผมเอากล่องดีกว่านะ อีโม เอาก็ไม่ได้ใช้อะ แล้วก็การ์ด อันนี้ สามซีซั่น เติม สามซีซั่นติดจะได้รับฟรี นี่ แล้วก็ในกระเป๋าจะมีการ์ด อาร์ พี อยู่มั้ง นี่อันนี้ สองร้อย ได้ สองร้อยห้าสิบ คะแนน สิบห้า อันนี้ผมเลือกเป็น ยู ซี นะครับแล้วก็สำหรับใครที่จะซื้ออันนี้ อ่า มันจะมีตรงนี้ด้วย คะแนนโบนัส อันนี้เดี๋ยวผมยังทำไม่ครบ รอทำครบเดี๋ยวค่อยรับ แต้มก็ได้น้อยมากนะครับ นี่ผมได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เอง เห็นบางคนได้ สองสามร้อย เลย นี่ แล้วก็เข้า อาร์ พี ทีมก็ได้ของนะครับ เดี๋ยวดูทีมที่มีคนเยอะๆอันนี้รับก่อน อันนี้เป็นของรางวัลรวมทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทางซ้าย แล้วก็อันนี้เป็นสำหรับทีม อ่า แล้วก็ อันนี้เป็นกล่องนี้ อันนี้ถ้าซื้อแล้วทำภารกิจครบจะได้คืน เป็นส่วนลด เป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ทำครบ ทำแต้ม อาร์ พี ครบปัน หนึ่งพัน แต้ม เราก็ได้ครบหนึ่ง เราก็ได้คืน หนึ่งพัน ยู ซี นะครับ ซื้อสี่กล่องคุ้มได้คืนท้ายซีซั่น คืนครบ สี่พัน ยู ซี แล้วก็ใน อาร์ พี มีอันนี้ด้วย ซีซั่นนี้มีผมแกะ ไหนแล้ว นี่ หนึ่งพันสองร้อย ยู ซี นะครับ อันนี้กดซื้อได้เลย ผมแกะ แล้วก็อันนี้อีกอันนึง ตรงผมใหม่หนึ่ง ผมแกะนี่คนอยากได้กันเยอะมากนะ อันนี้ อันนี้น่าจะขายดี โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ